One, two, three, come on!
Come on, come on.
บดังบดังบดัง สวัสดีตอนเช้าๆนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน กำลังนึ่งข้าวถามูนะคะพี่น้องป้องไปค่ะ เพื่อนสาวเขาอยากกินข้าวเหนียวพอดีเลยค่ะ คนอีสานน้ำกันเนาะค่ะสาวขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวก็สิออมไก่นะคะมีเครื่องในไก่พอดีค่ะ เดี๋ยวโตโต้ก็จะทำกับข้าวไว้รอเพื่อนก่อนหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวก็ตามชมไปด้วยกันค่ะ หนึ่งเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็จะทำกับข้าวนะคะทีนี้ก็จะทำแกงอ่อมเครื่องในไก่หน่อยนึงนะคะ สองกล่องนี่แหละค่ะกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ของเรานี่แหละค่ะ สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โกสุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาทักทายอยู่ที่ครัวค่ะ หลังจากหนึ่งเขาเรียบร้อยนะคะกองข้าวน้อยสองกองกับพี่น้องค่ะ เตรียมต้อนรับเพื่อนหน่อยนึงนะคะเพื่อนกำลังเดินทางมาค่ะเพื่อตอนเย็นได้กินด้วยกันสำหรับของพวกฝรั่งโตโต้คิดว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวให้เขาคนละชามพอนะคะอันนี้ก็เพื่อนสาวไทยสาวขอนแก่นเรา หั่นบวบเรียบร้อยแล้วค่ะบวบฝรั่งหรือว่าซูกินี่นะคะไว้ใส่แกงอ่อมนะคะจะอ่อมเครื่องในนะคะ เดี๋ยวโตโต้ก็จะตำ เครื่องหน่อยนึงนะคะ ใส่ข้าวเบือด้วยค่ะแช่ข้าวไว้เมื่อคืนก็แบ่งไว้พอดีตำเครื่องหน่อยนึงใส่หอมใส่ ข่าตะไคร้ไม่มีนะคะโตโต้ก็ใส่ขิงไปอะไรไปนะคะเรามีผักอะไรเมืองนอกเมืองนาเราก็ใส่ไปนะคะ ขาดแต่ใบอีตูล่ะกับพี่น้องป้องไปขา ใบอีตูกับผักชีลาวนะคะก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวก็ตำเครื่องหน่อยนึงนะคะ มีอะไรเราก็ประยุกต์ใส่ไปละค่ะเราจะให้เครื่องครบเหมือนทางเมืองไทยเราก็ไม่ได้เนาะค่ะ โตโต้ก็บ่ใครกินเผ็ดเด้อค่ะใส่พริกห้าหกเม็ดเอง พ่อผงชูรสปลาแดกมากระแซบทอดละอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ได้ยินว่าเพื่อนได้ปลาร้าสับปลาแดกบองมาฝากอยู่นะคะว่าสันว่าเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักคนไทยอยู่เบลเยียมนะคะเพิ่นทำขายเพิ่นว่าเพิ่นลองชิมแล้วเพิ่นว่ามันแซ่บ เพิ่นเลยซื้อมาฝากนำได้ยินแว่วๆนะคะก็สิมา เอาข้าวเหนียวตุ๋ยกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับคืนนี้ค่ะ หลังจากตำเครื่องเสร็จแล้วโตโต้ก็จะหั่นเครื่องในไก่นะคะ แต่เครื่องในไม่มีตับนะคะมีแต่ไตอย่างเดียวมีแต่กึ๋นนะคะ โตโต้คิดว่าจะใส่ จะใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ จะได้นัวๆนะคะ สูตรของโตโต้เองล่ะค่ะอ่อมข้างในไก่ใส่ไข่ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีแต่กึ๋นอย่างเดียวมันกลัวมันจะไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะ เอาสูตรใครสูตรมันการทำอาหารไม่ตายตัวเนาะค่ะ จะได้นั่งกินนั่ง โซยข้าวเหนียวกันคุยกันนิดนึงนะคะ อีกสักครู่นู่นเลยค่ะ ทำของ อาหารอีสานเสร็จก่อนราคาค่อยจะ หาหั่นผักหั่นอะไรรอทำก๋วยเตี๋ยวให้ คุณผู้ชายสองคุณเขากินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันค่ะสำหรับฝรั่งนะคะ เพื่อนก็ถ้าเขาไม่อยากจะเข้ากล้องด้วยก็จะอาจจะได้ถ่ายเขาแค่ปะปลายนะคะทุกคนค่ะ ไม่เป็นไรเนาะค่ะสิทธิส่วนบุคคลเขา เดี๋ยวนี้ทางเมืองไทยเรากฎหมายตัวนี้ก็กำลังเริ่มกันนะคะ แต่จริงๆแล้วกฎหมายทางเมืองนอกเขาก็มีมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะเรื่องการ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปหน้าคนอื่นติดคนอื่นโดยได้รับอนุญาตไม่ได้รับอนุญาตการที่ไปเห็นหน้าเขาชัดๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันก็ยากหน่อยนึงสำหรับพวกที่เขาทำช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าเขาต้องไปสถานที่ที่เจอคนเจอสถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเยอะอะไรเยอะนะคะ แต่กินส่วนมากก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาหรอกค่ะก็ใช้มุมกล้องใช้อะไรกันเอาแต่ละคนก็ต้องระวังเอาเองเนาะค่ะในโลก ยุคนี้ยุคดิจิตอลอะไรต่างๆเนาะค่ะ สำหรับเพื่อนคนนี้ก็รู้จักกันนานแล้วนะคะเคยทำงานด้วยกัน งานร้านอาหารงานโรงแรมด้วยกันที่พัทยานู่นแหละค่ะ ตอนที่วิ่งแข่งกันหาฝรั่งฝรั่งนู่นแหละค่ะ ญาติฝรั่งกันถวดสวดนะคะแลนตำหน้าตำหลังมีแต่ผู้อยากได้แฟนฝรั่งกัน จีบแขกโรงแรมเอ่ยจีบแขกร้านอาหารแข่งกันโอ้ยมวนหลายนะครับพี่น้องขาสมัยตะกี้ แต่สมัยพอมามีเป็นตัวเป็นตนแล้วมีผัวแล้วนะคะการใช้ชีวิตน้องก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ยิ่งต่างถิ่นต่างแดนไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราด้วย นะคะเพราะเป็นภาษาพ่อแม่เฮาแต่ว่ามาเรียนมารู้มาอดทนมาสู้กัน คำสั้นๆแต่ใช้ได้เสมอเด้อค่ะคำว่าอดทนนี่แหละค่ะ นะคะ เราเป็นลูกคนจนชาวไร่ชาวนาต่างถิ่นต่างแดนมามาอยู่แดนไกล เราอยู่ได้ทุกวันนี้เราก็บอกตัวเองว่าเก่งมากแล้วเท่านั้นแหละค่ะเราจะได้มีกำลังใจเนาะค่ะ แต่ละคนก็สู้กันต่อไปเด้อค่ะอย่าท้อถอยกัน ช่วงนี้ยิ่งยุคข้าวยากหมากแพงนะคะอะไรก็แพงไปหมดนะคะเราจะกินแต่ของไทยล้วนผักไทยล้วนที่ส่ง ออกนำเข้าต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ยากค่ะเพราะมันแพงนะคะมันกินมันกินได้อยู่หรอกค่ะ แต่ก็ยุคนี้อะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดกันไปนะคะ น้ำมันแพงอะไรก็แพงค่าแรงเท่าเดิมนะคะไม่ว่าเมืองนอกหรือเมืองไทยก็ พอๆกันนะคะตอนนี้อะไรก็ขึ้นราคานะคะ ที่ดูข่าวก็ค่าเงินทางศรีลังกาไอ้ทางลาวไอ้ทางไหนกำลังค่าเงินกำลัง ยากนะคะเงินไม่เป็นราคากันนะคะอีกหน่อยข้าวของแพงค่าเงินเงินไม่เป็นราคามันก็จะยากภาวนาแต่เมืองไทยอย่าเป็นเท่านั้นเนาะค่ะ สู้กันต่อไปนะคะนี่แหละค่ะกึ๋นไก่ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกที่ตำเมื่อกี้กับข้าวเบืออะไรต่างๆก็ลงแล้วค่ะใส่ข้าวเบือด้วยมันจะได้นัวอ้วรั่วหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันจะสิแซ่บ ผักกวางตุ้งญี่ปุ่นไอ้ผักกวางตุ้งจีนนะคะ หรือภาษาจีนเขาเรียกผักชอยนะคะโตโต้ก็จะหั่นใส่ด้วยค่ะ ใจก็อยากจะออกไปหาซื้อผักอีกก็เลยเอาตามนี้แหละขี้เกียจออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเนาะค่ะ ตอนนี้อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนมาถึงโตโต้ค่อยจะอุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ สักครู่ก็รอเพื่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งโตโต้ก็มีปลาทอดอยู่ค่ะกินกับข้าวเหนียวกับปลาร้าสับที่เพื่อนเอามาพอดีเลยล่ะค่ะ จ้าหลังจากทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะให้ชมที่สำหรับต้อนรับแขกหน่อยนึงนะคะ สำหรับบ้านโตโต้เองไม่มีห้องนอนสำหรับรับแขกนะคะเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ก็จริงแต่เรามีห้องนอนเดียว เพื่อนก็จะนอนกันตรงนี้ค่ะ แล้วแต่เขากับแฟนจะเลือกกันนอนนะคะอีกคนนึงก็ฝั่งทางนี้ค่ะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เขามาเขาก็จะนอนตรงนี้ตลอดนะคะ เวลาโตโต้กับแฟนไปเยี่ยมเขาก็เหมือนกันนะคะเขาก็บ้านอพาร์ตเมนต์เราก็นอนคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะเขาก็มีห้องเดียวเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะไปพักที่โรงแรมก็ไปพักได้ค่ะแต่เราไปหาเพื่อนมาหาเพื่อนเราก็อยากจะพัก กับเพื่อนนะคะเพื่อความแน่นแฟ้นใกล้ชิดกันเนาะค่ะ อย่างโตโต้ไปหาเขาก็เหมือนกันนะคะโตโต้ก็บอกแฟนเหมือนกันถ้าเธอว่าเธอไม่สะดวกเราไปพักโรงแรมก็ได้แต่ แต่ไหนๆเราก็ไปหาเพื่อนเราก็อยากพักกับเพื่อนเราก็เลยพักแบบนี้กันนะคะ จัดเตรียมเรียบร้อยตอนนี้ก็รอสักครู่เดียวเขาก็คงจะมาถึงนะคะ จ้าหลังจากนึ่งข้าวเสร็จทำกับข้าวเสร็จอะไรเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะที่หลับที่นอนเอ่ย ห้องนงห้องน้ำอีกเมื่อเช้าก็ ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ พักเบรกหน่อยนึงนะคะช่วงระหว่างรอเพื่อนกำลังมาค่ะเขาออกจากบ้านมาแล้วนะคะแต่ก็คงจะขับรถ ราวๆถ้าไม่พักเลยก็สามชั่วโมงกว่าแต่ถ้าพักก็ต้องราวๆสี่ชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าจากเมืองโตโต้ไปเมืองอันทเวิร์ปนะคะอันทเวิร์ปเปิล เบลเยียมนะคะก็ใช้ระยะเวลาประมาณนี้นะคะ หลายร้อยกิโลเหมือนกันนะคะ มาพัก เที่ยงด้วยกันก่อนนะคะช่วงรอเพื่อนนะคะ ขนมเค้กหน่อยนึงนะคะกับ กาแฟค่ะลาเต้หน่อยนึงนะคะ ปกติโตโต้จะเป็นคนไม่ค่อยดื่มกาแฟนะคะนอกจากออกไปข้างนอกไปคาเฟ่ไปร้านอาหารหรือว่าไปกิน ขนมเค้กอะไรกับแฟนเวลาพักเที่ยงเป็นบางวันนะคะส่วนมากก็เสาร์อาทิตย์ก็จะดื่มคาปูชิโน่ซะส่วนมากนะคะ แต่วันนี้รู้สึกเพลียๆค่ะทั้งตื่นเต้นหน่อยนึงทั้งทำนู่นทำนี่ด้วย โดบเข้าไปหน่อยนึงช่วงรอเพื่อนนะคะ ไม่รู้ยังไงคืนนี้อาจจะพากันออกไปคาเฟ่หน่อยนึงอยู่ค่ะแต่ถ้าได้ออกไปก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมเหมือนกันนะคะ คาเฟ่เกย์ราคามีอยู่บาร์เดียวกลางเมืองนี่แหละค่ะเดินไปก็สิบนาทีได้นะคะจากบ้านโตโต้ไป ปกติปกติโตโต้กับแฟนก็เป็นคนไม่ค่อยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันนะคะถ้าอยู่บ้านจริงๆก็ นานๆถ้ากินข้าวตั้งโต๊ะกันจริงๆก็อาจจะมีไวน์แก้วหนึ่ง แต่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องใครก็ซื้อมาฝากกันเรื่อยๆไวน์ก็เต็มห้องนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบดื่มใครๆอยู่ใกล้ก็มาเอาไปดื่มได้นะคะ นอกจากไปบาร์ไปคาเฟ่นะคะถึงจะดื่มเบียร์ดื่มไวน์กันหน่อยหนึ่งพอได้สนุกกับเสียงเพลงเสียงดนตรีหน่อยหนึ่งล่ะค่ะ แต่ถ้าอยู่บ้านเลยจะมาเปิดดื่มเลยเบียร์เลยหรือไวน์เอ่ยอะไร ไม่ค่อยดื่มกันนะคะนานๆจะดื่มทีแต่ถ้าเพื่อนมาอย่างนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับประปรายก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เดี๋ยวรอรับเพื่อนด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ กับข้าวก็ เพื่อนอะไรเรียบร้อยแล้วมาถึงแล้วตอนเย็นนู่นแหละครับเขาจะอุ่นอีกทีค่ะเราก็ทำรอไว้อันไหนทำได้เนาะค่ะ พรุ่งนี้ล่ะค่ะถึงจะพาเขาไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวไหนก็จะได้ชมไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ แต่ถ้าคลิปนี้ถ้าจบคลิปก็คือจบเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวลงไปรับเพื่อนด้วยกันนะคะจะเห็นเขาหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อนมาถึงบ้านแล้วจ้าเพื่อนมาถึงบ้านแล้วค่ะสี่ชั่วโมงกว่าพอดีจากเบลเยียมกว่าจะมาถึงนี่นะคะ จี พี เอส ก็พาวนเมืองหลงเมืองนิดหนึ่งเพราะว่ามันสร้างใหม่เยอะนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนค่ะ อันนี้อาหารฝรั่งนะคะก๋วยจั๊บค่ะคนละชามพอค่ะพริกไม่ใส่เครื่องปรุงไม่ต้องนัวแล้วค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวกันค่ะทุกคน Welcome to Netherlands ค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บแซ่บพ่อใหญ่ดีใจหลายนะคะ ได้พ่อมู
Oh, is hem aan het filmen? Ja. Oh, oké.
เพื่อนสาวก็นี่ค่ะสาวขอนแก่นนะคะ
YouTube.
อาหารสาวขอนแก่นก็แกงอ่อมกับนี่แหละค่ะขาดไม่ได้คือปลาแดกบองนะคะ
Ja. Zeg, en wordt dat ondertiteld voor de mensen die geen uh, Isaan begrijpen?
อย่าอย่าอย่า
Wordt het ondertiteld?
ฝรั่งก็ก๋วยจั๊บคนละชามค่ะ
อร่อยดี
เอาแซบแซบค่ะ